ไหนอยู่ไหนปุ้นหาดูสิ
สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family ค่ะ
ปุ้นหาดูสิคะ
วันนี้มาดูข้าวปุ้นข้าวปั้นก่อนนอนนะคะอีกหนึ่งวันนะคะ
อ๋อปั้นช่วยน้องยกหน่อยลูก ปั้นช่วยน้องยกโพนี่หน่อย
ช่วยกันยกโพนี่ค่ะเขาจะหาอะไรในโพนี่อะคะ
โพนี่ปุ้นยกเอาปุ้นหานะปุ้นปั้นจะยก อ่ะ อึ๊บอึ๊บยกช่วยกันลูกยกช่วยกัน
ยกช่วยกันนี้มันอยู่ใต้โพนี่หรือเปล่า
อ่ะปั้นช่วยน้องอีกหน่อยปั้นช่วยน้องอีกแรงครับผม
หาอะไรในโพนี่ปั้นปั้น
ปั้นช่วยน้องหน่อยลูก
ปั้นไปช่วยน้องก่อนเร็วเห็นไหมเห็นไหมน้องไม่มีแรงไปช่วยน้องก่อนเร็วไปน้องไปช่วยน้องก่อน
น้องไม่มีแรงแล้วน่ะ อ่ะยกให้พี่ปั้นช่วยไม่มี ไม่มีเหรอลูกไปช่วยน้องยกโพนี่หน่อยไปหาจุดช่วยน้องหน่อยไป
คุณดูดีๆสิมันมีไหมมันมีจุกไหม
หาจุดช่วยน้องนะอ่ะยก
มันมีจุกไหม
โพนี่ช่วยน้องนะ
ดูดีๆมีไหมคะ
มีไหมลูก อุ้ยไม่ม
โอี้
ไม่มีเดี๋ยวอาหาช่วยเดี๋ยวอาหาช่วยไหนอาอยู่ไหนนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ปั้นเอาจุกไว้ไหน อยู่ไหนไปเอามาให้น้องไปเอามาอยู่ไหนปั้นเอาไปซ่อนไหน ปั้นจะจำได้ไหมปั้นเอาไปซ่อนไหน
จุกปั้นอยู่ไหนจุกปุ้นอยู่ไหน
ปั้นก็มีจุกนี่ใช่ไหมพี่ปุ้ยหรือไม่มี
ไม่มี
อ๋อบ่มี แบบได้แท้ ใช่อันนี้ไหมปุ้นปุ้นใช่อันนี้ไหม
ใช่ของปุ้นไหมคะ
ปั้นเอาให้น้องยืมก่อนได้เปล่า เดี๋ยว
ปั้นปั้นแบ่งน้องก่อนปั้นแบ่งน้องก่อน
อาช่วยปั้นหา เดี๋ยวอาช่วยหาเลยลูกอ๋อมึงถือจะลืมกัน
ปั้นแบ่งน้องเร็ว Emotion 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 ค่ะ
ระวังเหยียบน้องนะลูก
อ้าวปั้นมีหลายเล่มทำไมปั้นเอาของน้องล่ะคะอืม
ปั้นต้องแย่งน้องด้วยลูกเอาไปคืนน้องเลย เอาไปคืนน้องเลยไม่เอาน้องอยากหนูชอบแย่งน้องตลอดเลย
เอา
เอาคีเอเปลี่ยนกัน
ให้น้องอันนะอะไรคะอันนี้ Sport Meet เหรอคะหรือว่าอะไรคะ อันนี้เรื่องอะไรคะ Dream Job เหรอคะ Dream Job โตขึ้นเขาปุ้นจะเป็นอะไรคะ Open the book สิ
นั่นแหละ
อ๋อ เป็นอะไรคะโตขึ้นเขาปุ้นจะเป็นอะไรคะ Doctor Policeman or reporter หรือ actor โตขึ้นปุ้นจะเป็นอะไรคะ Open the book Open the book อ้าวโตขึ้นปุ้นจะเป็นอะไรคะ
เอาอ่านอันนี้อ่านนี่ มันไม่มีมันมีแต่นี้ลูกมันมีแต่นี้เองอันนั้นหนูไปไว้ไหนไม่เอาเดี๋ยวหนูมาโยน
จะเล่นอะไรคะ
เดี๋ยวหนูมาโยนโดนกันไม่เอาอ่านนี้ให้ ปุ้นปุ้นไม่ทำอย่างนี้ลูกไม่น่ารัก เอาไว้อ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอาไม่มีปั้นไหม
ไม่เป็นไรนะปุ้นเนาะเดี๋ยวโตขึ้นค่อยถอนสายบัวนะปุ้นเนาะ
การสวัสดีของข้าวปุ้นเป็นระยะสั้นมาก อันนี้ติดแฝด
ไหนละปั้นลองสวัสดีครับสิครับ
สวัสดีครับสวยๆ
ปั้นโชว์สวัสดีครับสิ วาย
หืม ไหน
Immersion อะไร
ไหนหนูดูอะไร
birthday gift เหรอคะ
ไหน ไหนอะดูหน่อย
birthday gift เหรอคะ อะไรคะ
อะไรอะดูหน่อยอะไร ชี้อะดูหน่อยอะไรหนูดูอะไรเมื่อกี้
อะไรคะข้าวปุ้น
อ๋อเกิล ข้าวปุ้นเห รอใช่ข้าวปุ้นไหม
birthday gift
ข้าวปุ้นอยู่ไหนล่ะใช่ข้าวปุ้นไหมไหนข้าวปุ้นอยู่ไหน คนนี้เหรอข้าวปุ้น
ปั้นจะไปไหน
ใช่ไหมคะ ใช่ข้าวปุ้นเหรอลูก ไม่ใช่ข้าวปุ้นอยู่ไหน ไหนพี่ปั้น
วันนี้ตีลังกาโชว์หรือยัง
โชว์ที่ ไหนพี่ปั้นอยู่นั่นไหนข้าวปุ้น
พี่ปั้นเจาะเจาะเจาะ
ไหนข้าวปุ้นอ๋อเก่งไหนป้าปุ้ย
พี่ปั้น เต
ในอาส้น
โอ
เก่ง้มากไหนพี่ปั้นอยู่ไหนนะ
เก่งจังเลย โอ้โห
เก่งไหนข้าวปุ้นอยู่ไหนข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นไหนล่ะข้าวปุ้นคนไหน
อ๋อ เก่
อ๋อเก่งเก่ง
ง
ทุกคนได้แล้ว
มาข้าวปั้น ป้าปุ้นอยู่ไหนปั้น
ข้าวปั้นอ่ะปุ้
เก่
น
งไหนข้าวปั้น
ข้าวปั้นล่ะ
โอ้เก่งไหนป้าปุ้ย
ป้าปุ้ยล่ะโอ้
เก่งไหนอาสนล่ะ
ยอาสนล่ะอาสน
อาภาเก่
โอ้โห รู้เรื่องแล้วอ่ะ
ง
ข้าวปั้นรู้เรื่องหมดแล้วแล้ว
เก่ง
คุณย่าอยู่ห้องไหน
very good ย่าอยู่ไหน
คุณย่าอยู่ไหนคุณย่าอยู่ไหน
ย่าอยู่ไหนย่าย่า
คุณย่าอยู่ไหน
ย่าย่าอยู่ไหนย่าย่า
คุณย่าอยู่ไหน
ย่าย่า
คุณย่าอยู่ไหนนะ
ย่าย่าอยู่ไหน
คุณย่าอยู่ไหนนะคะตอนนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นจำได้หมดทุกคนแล้วนะคะ จำว่าใครชื่ออะไรได้หมดทุกคนแล้วนะคะ
แม่เหมียวอยู่ไหนแม่เหมียว
แม่เหมียวล่ะ แม่เหมียว นึกได้
แม่เหมียวอยู่ไหน
แม่เหมียว
ไม่รู้ปู่อยู่ไหนพ่อจ๊ะอยู่ไหนพ่อจ๊ะ
พ่อจ้าล่ะพ่อจ้าอยู่ไหน พ่อจ้าอยู่ไหนคะ
จ๊ะอยู่ไหน
อ๋อพ่อจ้าอยู่ข้างนอก อ้าวอะไรคะ ข้าวปั้นจะโชว์อะไรคะ
อมจุกอะไรน้ำลายไหลปั้นไป
ปั้นจะโชว์อะไรคะ
ชก คะ
จุกจุกจุก
เกิลข้าวปุ้นใช่ไหมลูก ฮะ
ไม่ใช่ข้าวปุ้นเหรอแล้วคนไหนล่ะข้าวปุ้น
ไม่ใช่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นคนไหนนะ
ข้าวปุ้น
ไหนข้าวปุ้นคนไหน
ข้าวปุ้นคนไหน
เอาคนนี้เหรอข้าวปุ้น
คนไหนข้าวปุ้นนะ
ข้าวปุ้นอยู่ไหนนะ ไปแล้ว สมาธิสมาธิยาวยาว เดี๋ยวมาเหยียบมือน้องนะลูก
วาย
เดี๋ยวเขาปุ้นจะต่อยให้ดูเดี๋ยวปุ้นชกให้ดูเลยดูดูปุ้นจะโชว์
บุญโชว์สิ
ชกเลยปุ้นชกซูโม่สิ
บุญโชว์สิ อุ้ย
เอ้ย one two three ต่อย ต่อยเลยต่อย
ปูม
ต่อยอีกต่อยอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ต่อยอีกมันเนาะอีกอีกอีก
โอ้ย
เตะสิเตะเตะเตะ เตะไงเตะไง เตะไงนะ
แต่ไงนะคะเอาปั้นไปต่อยบ้าง
เขาพูดหรือกำปั้นเลยเร็วเขาปั้นต่อย
ปั้นไปชกบ้างปั้นไปชก
ให้พี่ปั้นต่อยเหรอให้ปั้นลองดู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 ปั้นต่อยปั้นต่อยจิ งั้นแน่
อุ้ย
เอาเตะเตะ
อุ้ย
เตะไง ไอ
อุ้ย
้ อึบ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 
เอาแย่ง
อึบเยอะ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  พี่ปั้นขอได้ไหมพี่ปั้นขอต่อยด้วยได้ไหมปุ้นหนูไปตรงนู้นเออลานตรงนู้นเลยป่ะไป
จุ๋ย จุ๋ย
ปุ้นเขาไปชก
จุ๋ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ขอเติมขอชกด้วยหน่อย
มาแล้วค่ะ
ขอชกด้วยหน่อย
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
ขอชกด้วยหน่อยค่ะ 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 มือก็ปุ้นหาย อย่า ขอชกด้วยหน่อยค่ะ ปุ้นได้ไหมปุ้น
อุ้ย มือหายไปไหน
มือหาย
มือหายไปไหนคะ
มือหาย
เฮ้ย ปั้นงงปั้นงง
เออมาแล้วมือกลับมาแล้ว มือหาย
ข้าวปั้นล่ะมีไหม ข้าวปั้นมาเลื่อนหนังสือค่ะ อุ้ยออกเองใส่เองเลยค่ะข้าวปุ้นใส่เสื้อผ้าเองเลยค่ะ
เอาใส่ ใส่เลยค่ะ
ใส่ได้ไหมเนี่ย ว้ายโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปั้นมาดูคนใส่เสื้อผ้า
อะไรคะ อ๋อข้าวปั้นจะอ่านหนังสือเหรอคะ ปั้นชอบมาให้อ่านหนังสือนะคะ
เอามือเข้าไปใหม่ลูกเอามือเข้าไปใหม่
ปั้นอ่านหนังสือค่ะ ไหน bird อยู่ไหนคะ bird อยู่ไหนคะ bird อยู่ไหน
ไหนเบอร์ชี้สิ
bird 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 อยู่ไหนคะ bird ก็มาดูข้าวปุ้นนะคะ ใส่เสื้อผ้าต่อ ข้าวปุ้นชุดอะไรข้าวปุ้นเนี่ย ข้าวปุ้นจะใส่ปาดไหล่แล้วเหรอคะลูก ข้าวปุ้นจะใส่ปาดไหล่แล้วเหรอคะ
เฮ้ย
วาย
วายหายมือหาย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปข้าวปุ้นข้าวปั้นก่อนนอนนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ข้าวปุ้นบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ข้าวปั้นบ๊ายบายครับข้าวปั้นบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน